อยากได้สี่ประตูสีแจ่มๆงามๆ
โอ้สีประตูสีแจ่มๆงามๆบ่เอาออโต้โหลดบ่
อ่า เอาเอาเอา
เอาออโต้ลุยน้ำลุยฝน
อ่า
สีงามๆสีหยังสีงามๆที่ถูกใจเจ้า
สีงามๆว่าจะมันจี๊ดจ๊าด
จีจาดเลยบ่ โตใหม่เลยเอามาแนะนำโตใหม่เลยบ่เสียในกาหลาย เออเอียงบ่เสียในกา
เอียง
บ่เสียเวลาครับเบิ่งโลดครับพี่น้องครับ โอ้โหผมแบบ วี ไอ พี นี่คือ Ford สี่ ประตูเกียร์ออโต้โอ้โหผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าพี่น้อง ช่วงนี้ดังแล้วลิขสิทธิ์เข้าตรวจสอบบ่อย ปลิวไปแล้วช่องหนึ่งนะ นึกว่าเพจปลอม โอ้โห นะ มาสี่ประตูเกียร์ออโต้ เครื่องเดิมเกียร์ออโต้สวยๆครับ ไลเนอร์เดิมๆครับ เอาไปฟรีดาวน์กับค่างวดหมื่นเดียวครับ เสี่ยยะจัดให้รถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่น้องจ๋า แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคัน ทะเบียนยังงามเลย แม็กใหม่ยางใหม่ เลือกลายในใจเอาไปอีกหนึ่งชุด มักมา
มาครับ
โอ้สีอย่างสวยเลย สีน้ำเงินอย่างสวยเลย สีน้ำเงินนะ เลขไมล์อยู่ประมาณ เดี๋ยวเสี่ยยะกดให้เบิ่ง เลขไมล์ประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเก้าหมื่นโลพี่น้องเก้าหมื่นโลเกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกุญแจเป็นรีโมทเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งห้องเครื่องเนี่ย อ่าห้องเครื่องมีโช้คนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมด จบศูนย์บาท ฟรีดาวน์แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคัน ค่างวด หนึ่งหมื่น บาท เอฟ ซี เสี่ยยะ คอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดหยังแน่ คอมเมนต์ฝากรายงานโตกูไลค์กูแชร์ไปเสี่ยยะบ่มีหยังจะให้ นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ